เมื่อก่อนผมเป็นอย่างเงี้ยบ่อยๆคือมันอาจจะเหมือนมันเพ่งจนชินนะครับแล้วด้วยกำลังมันจะทำให้เกิดความว่างขึ้นมา
ใช่ ใช่
เพราะครั้งหนึ่งผมเคยเจอครูบาอาจารย์ผมสอนท่านเคยพูดคำหนึ่งบอกว่า เป็นอาจารย์ของคุณไก่เหมือนกัน เป็นครูบาอาจารย์อาวุโสที่วัดแล้วครับท่านบอกว่า กบรู้กับอาจารย์รู้ไม่เหมือนกัน กบไม่รู้เป็นธาตุ สิ่งที่กบรู้ไม่เป็นธาตุ แต่อาจารย์เนี่ยมองทุกอย่างลงไปที่เหมือนกับว่าท่านบอกว่าท่านเห็นเป็นธาตุผมก็เอ๊ะผมก็ฟังท่านนะครับไม่ได้อะไรแต่พอดีผมป่วยผมเป็นมะเร็งไงท่านวันนั้นเนี่ยช่วงนั้นผมอาการค่อนข้างจะเยอะหนักเยอะ แล้วท่านก็ชี้จอมปลวกให้ผมดู ว่าเนี่ยอาจารย์เห็นจอมปลวกไม่ใช่เป็นจอมปลวกกบเห็นไม่เหมือนอาจารย์กบเห็นว่างแต่อาจารย์เห็นจอมปลวกคือเป็นดินท่านก็พูดคำนี้ ผมวันนั้นเขาข้าวมาส่งผมก็เลยเดินเอาข้าวไปคืนเขาครับปิ่นโตพอมาถึงนั้นผมหน้ามืดจะล้มอาจารย์ ผมก็เลยรีบนั่งลงก่อนแล้วตามันกลับไปมองที่จอมปลวกครับแล้วอยู่ดีมันก็ผุดขึ้นมาในใจคำนึงว่าอ้าว ว่าเราไม่ได้ยึดแล้วเราจะไปวางทำไม
อืม
หมายถึงว่าผมก็ไม่ได้เห็นเป็นอะไรมันก็คือเราไม่ได้ให้น้ำหนักมันก็
เออเออถูก
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้ถูกถูก
ครับผมก็เลยเอ้าจบแล้วก็จบเพราะว่าท่านเองเป็นคนชอบทำให้ผมหาพวกนี้ผมจะเป็นคนชอบคนครับอย่างเช่นบอกว่า กบอะสงบอะกบไม่เคยเห็นปัสสัทธิกบไม่รู้หรอกสงบเป็นไงผม แล้วเป็นยังไง หรือหมายถึงท่านอาจารย์ที่ท่านเป็นอาจารย์ผมนะครับอย่างปีนี้ที่ท่านทำให้ผมต้องเดินมาที่ บุรีรัมย์แล้ววิ่งไปสุรินทร์ไปหาอาจารย์เยื้อนเนี่ยเพราะเมื่อก่อนท่านมาเจออาจารย์เยื้อนท่านพูดกับผมคำหนึ่งบอกว่า กบไม่เคยดิ่ง กบไม่อยู่จิตเดิมแท้กบไม่รู้หรอกว่าเป็นไงผมก็อ้าวไม่เคยดิ่งแล้วพฤติกรรมที่ผมเรียกเขามาเรียกดิ่งเหรออะไรเงี้ยเพราะผมไม่ดิ่งแบบนี้ อาจารย์เยื้อนจับกินน้ำเย็นแล้วมันดิ่ง แต่ system ที่ผมเป็นนะครับอาจารย์มันจะไม่เป็นอย่างนี้อาจารย์ คือต่อให้เราจะเอากดไปเท่าไหร่สุดท้ายมันจะออกมาลอยของมันอยู่เป็นปกติแต่คราวนี้สิ่งที่เวลาคุณไก่พูดตอนหลังๆที่ผมเริ่มสังเกตอะครับแต่ผมไม่สังเกตชัดเท่าที่อาจารย์ชี้นะครับ คือเวลามันลอยอยู่อะมันเหมือนเราชอบไปเค้าคลึงกับมัน
ใช่
อะไรเงี้ย
มันมีผู้
ครับมันมีผู้เข้าไปกระท
ดูมีผู้มอง
ำครับ
ต้องมีเลยแหละมีผู้เลยแหละ
ครับ แต่ว่าทุกวันนี้อย่างที่ผมเรียนอาจารย์ว่าที่มันเปลี่ยนนะครับอย่างก่อนที่มาเจออาจารย์เนี่ยคือ มันมีก็มี มันไม่มีก็ช่างมันอย่างเมื่อกี้ที่ผมอยู่กับท่านอาจารย์นะครับ ถ้ามันชินนะครับมันจะเห็นเป็นโล่งเลยแต่อันเนี้ยคือผมก็มองไปเรื่อยๆแต่สักพักนึงแต่ว่าจังหวะที่มันกลับมามองตัวเองแต่ผมไม่รู้ว่ามันมองตัวเองครับมันเลยเห็นตอนที่อาจารย์พูดมันปึ๊บกลับมาผม
เออ
แล้วบอก อ๋อเหรออันนี้เหรอ
ตรงนี้แหละให้เป็นทีละสัญญาคือความจำได้คือให้มันเป็นบ่อยๆ
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าถ้าไม่เป็นยังไงมันก็เป็นเรารู้อยู่ดีแหละ
ครับ
เราเป็นคนมองเราเป็นคนรู้เราเป็นคนเห็น
ครับ
ใช่ไหมแต่ถ้ามันเห็นเราเสร็จแล้วเนี่ยก็กลายเป็นว่า
ครับ
ก็มันจะเกิดวิมุตติญาณนะ
เดี๋ยวครับ ครับ
เดี๋ยวนะหลวงพ่อจะพูดอะไรลืมแล้ว ไอเรื่องจอมปลวกนะ
ครับ
อันนี้ตอนนี้มันเป็นมโนเพราะว่าไม่มีจอมปลวกเนาะ
ครับ
เราเอาอะไรสักอย่างมามองด้วยกันก็ได้
อันนี้ก็ได้ครับหน้ากากดีไหมครับสีมันแจ่มดี
วางตรงนี้โยมจะได้ดูด้วยนะ อันนี้สมมติเป็นจอมปลวกเนาะ คือคนทั่วไปเนี่ยมันเห็นแต่สิ่งนี้แต่มันไม่เห็นผู้มองผู้เห็น
ครับ
นะหมายความว่ามีตัวเราจริงๆอ่ะถ้าพูดโดย ปริยัติเนี่ยก็เรียกว่าวิญญาณเป็นผู้อันนี้ก็เรียกว่ารูปเนาะกระทบตาเกิดวิญญาณทางตา
ครับ ครับ
แต่ด้วยอวิชชาเนี่ยไปยึดวิญญาณมาเป็นตัวเป็นตนคือมาเป็นเรา พอมาเป็นเราเสร็จแล้วกลายเนี่ยเราเป็นผู้เห็นสิ่งนี้นะแล้วคนทั่วไปเนี่ยมันก็มีเราหมดแหละ
อืม ครับ ครับ ครับ
เห็นอะไรเราเป็นคนเห็นเนาะ
ครับ
ก็กลายเป็นว่าเราเป็นเห็นจอมปลวก
ครับ
ทีนี้ต่อมาเมื่อเรียนธรรมะเยอะๆมันก็รู้ว่า คือมันไม่ให้ค่าแล้วว่าเป็นจอมปลวกแต่สัญญามันยังจำได้ว่าอันเนี้ยเป็นจอมปลวกแหละแต่ว่ามันจะเป็นกลางมากขึ้นหมายความว่ามันไม่ให้ความหมายก็ได้คือสักแต่เห็นคือหมายความว่าเห็นไม่ต้องไปบอกว่าเห็นอะไรก็ได้อันนี้ทำได้นะเพราะว่ามันเป็นอยู่แล้วไงเพราะไอ้สัญญามันก็อีกเรื่องหนึ่งที่จำได้แต่บางอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่ทันจำแต่มันเห็นเลยเนาะ
ครับ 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 ครับ
แล้วก็มีความเข้าใจถูกว่าอันเนี้ยโอเคสมมติว่าเข้าใจถูกว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เรานะ แต่ทีนี้ไงไอ้สิ่งที่มันเข้าใจผิดอยู่คือยังมีเรา
ครับ ครับ
เป็นผู้เห็น
ครับ
รวมถึงเป็นผู้เข้าใจ
ครับ
เป็นผู้มีปัญญานี่มันอยู่ในซีกนี้นี่
ครับ
ใช่ไหมทีนี้ถ้าไม่เห็นเราเนี่ยก็แสดงว่าเป็นอวิชชาสิใช่ไหม
ครับใช่
เพราะนั้นถ้าเห็นเราก็ใช้หลักสติปัฏฐานคือรู้ตัว
ครับ
รู้ตัวถ้าเป็นปัจจุบันเลยนะเอาสมมติโยมมองมาที่อันนี้ แล้วก็ มองแบบนี้เลยนะที่หลวงก่อนโยมกบมาหลวงพ่อก็สอนวิธีนี้ มองมาที่สิ่งนี้หลวงพ่อก็ใช้ภาษาอันนี้แบบพื้นฐานเนาะ
ครับ
ว่าเห็นสิ่งนี้ไหมเอาเราถามโยมเนาะเห็นไหม เห็นนะ แล้วพอเห็นสิ่งนี้ไหมหลวงพ่อก็ถามว่าอ้าวแล้วใครเป็นคนเห็นน่ะ ตอบสิ ให้โยมตอบก่อนนะใครเป็นคน
ตัวเราเนี่ยนะครับ
โอเค ตัวเราเป็นคนเห็นแล้วหลวงพ่อก็ขยายอีกว่า มองออกไหมว่าไอ้สิ่งถูกเห็นเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ แล้วตัวเราผู้เห็นเนี่ยลองตอบที่มันอยู่ตรงไหน ตัวเราที่ว่าเมื่อกี้เป็นคนเห็นนะมันอยู่ที่เดียวกับอันนี้หรืออยู่คนละที่
คนละที่
พอนึกออกไหมพออยู่คนละที่ปั๊บตรงนี้มันจะชัดมากขึ้นที่จะรู้ตัวเรา ว่า ตัวเราเป็นสิ่งถูกเห็นไปแล้วเหมือนกัน
ครับ
อันนี้ทันไหม พอตัวเราถูกเป็นสิ่งถูกเห็นปั๊บตรงนี้มันต้องมีปัญญา
ครับ
ปัญญาคือเข้าใจว่า มันมี คือเมื่อตัวเราเป็นสิ่งถูกเห็นอันนี้เป็นปัจจุบันเลยนะ เมื่อตัวเราเป็นสิ่งถูกเห็นมันเกิดปัญญาขึ้นมาว่า อันนี้หลวงพ่อให้พูดได้ฟังกันเนาะ
ครับ
ว่าเมื่อตัวเราเป็นสิ่งถูกเห็นมันมีอีกสิ่งหนึ่งนี่ที่เห็นเรา
ครับ
ไอ้สิ่งนั้นแหละก็เรียกว่ามันเป็นวิมุตติญาณ
อืม
นะมันไม่ใช่ตัวเราแล้วเพราะ ตัวเรามันเป็นสิ่งถูกเห็นไปแล้ว นะพอเข้าใจอย่างนี้ปั๊บเอ้ามันมีอีกสิ่งหนึ่งที่มาเห็นเราแล้วมันเข้าใจด้วยปัญญาว่าไอ้สิ่งที่มาเห็นเราก็ไม่ใช่ตัวเรา1,000,000%เลย
ครับ
เพราะมันเพิ่งรู้จักนี่
ครับ
ไม่เคยรู้จักมาก่อน พอรู้จักแล้วว่าไอ้ตัวนั้นแหละมันไม่ใช่ตัวเราโอ้ มันเป็นธรรมชาติที่มันพ้นจากตัวเราก็เลยเข้าใจเรื่องทุกข์กับความพ้นทุกข์ได้ทันทีว่า
ครับ
ไอ้ตัวที่ทุกข์ก็คือตัวเรา
ครับ
แต่ตัวที่ไม่ทุกข์มันไม่มีตัวจะทุกข์
ครับ
แต่มันเห็นทุกข์อย่างแจ่มแจ้งคือมันหลุดไปจากทุกข์แล้ว
ครับ
พอมันหลุดจากทุกข์ปั๊บเนี่ยต่อมาไม่ยากแล้ว
ครับ
หัดเห็นตัวเราบ่อยๆโดยใช้อุปกรณ์แบบเรื่องนี้เป็นแบบทบทวนฝึกหัด
ครับ
มองเอาไว้พอมองปั๊บมันก็เห็นเรา
ใช่
พอมองอะไรมองสิ่งที่อยู่นอกตัวมันเห็นเราหมดเลย
ครับ
แล้วต่อไปมันชำนาญพอเมื่อชำนาญปั๊บตรงนี้ไม่ต้องเป็นอุปกรณ์แล้ว
ครับ
เพราะมันจำตัวเราได้แล้วว่าตัวเราเป็นสิ่งถูกเห็น
ครับ ครับ
จะเดินจะนั่งจะนอนจะมุดจะตีลังกามันเห็นเราหมดเลย
ครับ
เราจะทุกข์เราจะสุขเราจะอยู่คนเดียวเราจะอยู่กับใครในบ้านมันเห็นเราหมด
ครับ
ตรงนี้มันเป็นวิมุตติญาณแล้วแล้วก็อยู่กับความไม่ทุกข์
อืม
เพราะว่ามันรู้แล้วนี่ว่าไอ้ตัวเนี้ยซีกเนี้ย
ครับ
ซีกที่เรียกว่าตัวเราเนี่ยมันเป็นซีกทุกข์
ครับ
ทั้งทุกข์เกิดทุกข์แก่ทุกข์เจ็บทุกข์ตายทุกข์ต้องร้องไห้ร้องบทสารพัด
ครับ
แต่ไอ้รู้อ่ะ
ครับ
มันพ้นจากทุกข์ก็เรียกว่าจึงเรียกว่าเป็นวิมุตติไงเป็นจะเรียกอะไรล่ะจะวิมุตติญาณทัศนะแล้วแต่อันเนี้ยเขาเรียกว่าฝั่งโลกุตระหมด
ครับครับ ครับ
จะเรียกว่าปัญญาวิมุตติก็ได้จะเรียกอะไรแล้วเกี่ยวกับวิมุตติอ่ะหลุดพ้นอ่ะ
ครับ ครับ
เพราะนั้นเรื่องเข้าใจเรื่องหลุดพ้นแหละก็คำตอบง่ายๆก็คือหลุดพ้นแค่รู้ตัว
ครับ
โอ้ยมันโคตรง่าย
ครับ
แต่นี่เอามันโยมคนนี้เนี่ยทำท่าจะงงกว่าอันนี้เข้าใจเพิ่มไหม โยมเข้าใจเพิ่มไหมที่เราหลวงพ่อพูด เดี๋ยวลองพูดให้หลวงพ่อฟังดิเข้าใจหรือไม่เข้าใจ
เข้าใจนิดหน่อย
นิดหน่อยเนาะ
ให้รู้รู้ที่ตัวเอง
รู้ตัวเองแต่ต้องรู้ด้วยปัญญาคือปกติคนนะทั่วไปบอกรู้ตัวเองถูกเราก็รู้เนี่ยรู้ตัวเองแต่มันรู้ไม่เหมือนกันดิ
ใช่
คนทั่วไปเขาพูดได้เนี่ยตัวเองนั่งอยู่รู้ไหมมันตอบทันทีเลยรู้สิทำไมจะไม่รู้
ครับ
แต่ไม่ได้ลึกซึ้ง ถ้าลึกซึ้งเนี่ยต้องรู้ว่าไอ้ตัวเราเนี่ยเป็นสิ่งถูกรู้
ครับ
แล้วก็เข้าใจว่ามันมีอีกสิ่งหนึ่งที่มารู้เรานี่อย่างเนี้ยแล้วก็ลึกซึ้งถึงขนาดว่าพ้นทุกข์กันได้เลยอะ
ครับ ครับ
แล้วลึกซึ้งขนาดที่ว่ารู้ถึงความไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บได้เลยเพราะอะไร เพราะตัวที่เกิดแก่เจ็บตายก็คืออยู่ซีกคือเรียกว่าตัวเรา
ถูก
แต่ที่ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายเนี่ยมันพ้นไปจากตัวเราดี
ครับ
นะโอ้แต่โยมยังไม่ค่อยทันอยู่นะแต่ไม่เป็นไรฟังไว้ก่อนเดี๋ยววันหลังมีเวลาก็คุยกันให้เข้าใจ
เดี๋ยวพามาใหม่
นะ
เดี๋ยวพามาใหม่ครับ
ชัดขึ้นใช่ไหมของท่านกบชัดขึ้นใช่ไหม
คือตอนนี้ที่มันเปลี่ยนนะครับขอโอกาสนะครับ มันกลายเป็นอย่างเมื่อก่อนเนี่ยผมจะไม่แบบอย่างเงี้ยเดี๋ยวอย่างเงี้ยอย่างตลอดที่เวลาอยู่กับหลวงพ่อเมื่อกี้ครับอันนี้ขออนุญาตใช้สัญญาณนะครับ มันทำงานธรรมชาติแบบนี้นะครับ ตอนนี้มันเป็นเหมือนป๋องแปงเลย
ต้องฟังเลย
เพราะเมื่อก่อนก่อนที่ผมจะมาเนี่ยครับมันอยู่ดีๆวันนึงผมจะชอบเดินจงกรมแถวนั้นมันจะเป็นบ่อหินครับแต่ระยะทางประมาณกิโลนึง อยู่ดีๆวันนึงผมก็เดินไปไม่ได้คิดอะไรเนี่ยครับมันก็แวบขึ้นมาที่จริงอวิชชาไม่มีอะไรนะหนึ่งอวิชชาคือไม่รู้ตัวเรา
ใช่
มันรู้สึกขึ้นมาเนี่ยจะตอนที่สองที่มันแวบขึ้นมาคือ นอกจากไม่รู้ตัวเราแล้วคืออวิชชาคือมันทำเป็น auto เราไม่รู้ว่าทุกอย่างมันเป็น auto แล้วเราก็จะคิดบอกว่าอย่างเช่นเราเมื่อกี้เรารักไปแล้วทำไมเราอยู่ดีความรักมันจืดจางหรือทำไมเมื่อกี้เราทุกข์จัง แต่จริงๆเราไม่รู้ว่าจริงๆเราพ้นจากความทุกข์มาแล้วล่ะแต่เราพยายามจะกลับเข้าไปหาสภาวะนั้นเพราะมันมีอุปทานอีกอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอตอนนั้นมันรู้สึกเร็วมากเลยครับข้างในแต่มันก็ยังไม่เห็นอย่างที่หลวงพ่อพูด แต่ผมจะมีสภาวะแบบนี้ ก่อนหน้าที่จะมาคุยกับหลวงพ่ออยู่บ้างครับแต่มันไม่เป็นเหมือนอย่างตอนนี้
ชัดขึ้นแล้ว
ตอนนี้ที่มันเปลี่ยนเนี่ยคือ แต่ตอนนี้มันก็ยังไปรู้ข้างนอกนะครับแต่พอเราอยู่นิ่งๆเฉยๆ
ให้เป็นปัจจุบันจะดีที่สุดคือก็เห็นระหว่างที่คุยเนี่ยเหมือนกับว่าเห็นทั้งสิ่งที่อยู่นอกตัวแล้วก็เห็นตัวเราที่กำลังพูดกำลังแสดงนี่
ครับ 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 ครับ
ตรงนี้มันจะ
แต่มันจะยังเห็นไม่ชัดต่อเนื่องแต่เมื่อกี้ตอนที่หลวงพ่อพูดนะครับมันเป็นอย่างนี้เลยครับที่ผมนั่งฟังเฉยๆมันก็จะปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ย
ไม่ชำนาญ แต่เข้าใจแล้ว ทีนี้หลวงพ่อพูดถึงทำฌาน
ครับ
ของท่านรู้สึกว่าเคยทำฌานก็เขาเรียกว่าวิปัสสนาในฌานใช่ไหมรู้สึก
ครับ
โยมไก่ก็พูดเนาะ
ครับ
ก็ได้เหมือนกันวิปัสสนาในฌานเนี่ยก็คือ มันก็เห็นความเกิดดับ
ครับ
ใช่ไหมเกิดดับในความจริงๆพูดถึงใน
ครับ
การเห็นเกิดดับเนี่ยมันจะต้องเห็นสิ่งที่ไม่เกิดไม่ดับไปถ้าว่าแล้วเพราะ
ครับ
องค์ฌานเนี่ยสมมติว่าพอเข้าลึกเนี่ยมันเหมือนกับมันเป็นความว่างเนาะไม่มีอะไร
ครับ
แล้วต่อมาเนี่ยไอ้สิ่งที่มีก็คือเช่นสุขปิติอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันอยู่ในความไม่มีอะไรนะ
ครับ
ถ้าไปมีปัญญาไปเห็นตรงนั้นก็จะเห็นสิ่งเกิดสิ่งดับในความไม่เกิดไม่ดับเหมือนกัน
ครับ ครับ
แต่ชั้นนอก
ครับ
มันยังมีผู้ทำฌานดี
ครับ
นึกออกไหมใครเป็นคนทำฌานนะเราไม่เคยเห็นเลยเพราะ
ครับ ครับ
มัวแต่เห็นอารมณ์ในฌานแต่ไม่ได้เห็นว่าเฮ้ยยังมีผู้ทำฌานนี่ว่ะนี่ตรงนั้นยังไม่เห็นตัวเรา
ครับ ครับ
ถ้าเห็นตัวเราปั๊บอันนี้เขาเรียกว่ามันเห็นวงใหญ่
ครับ
คือในฌานเนี่ยเห็นวงเล็ก
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แต่ พอมีสติอีกระดับหนึ่งก็จะเห็นวงใหญ่ก็หมายว่าเอ้ย มันยังมีผู้ทำฌานนี่ตรงนี้เขาเรียกว่ารู้ตัว
ครับ
รู้ตัวผู้ทำฌาน
ครับ
แล้วก็ต่อมาอาจจะรู้ตัวผู้รู้ในฌาน
ครับ
เห็นไหมรู้ผู้รู้แล้ว
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยมันต้องทิ้งคือไม่ใช่ทิ้งฌานแต่ต้องทิ้งผู้รู้ผู้รู้ฌาน
ครับ ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ถ้าไม่ทิ้งผู้รู้ฌานนะจะติดเป็นอัตตากูทำฌานได้กูเก่งในฌานแต่ไม่วางผู้รู้ฌานนะ
ครับ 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 ครับ
มันต้องวางให้เกลี้ยง
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่ารู้แบบ หลุด
ครับ
<laughs> นึกออกไหม
ขอโอกาสเรียนหลวงพ่อครับ
เดี๋ยวตรงนี้ก่อนว่าเข้าใจที่หลวงพ่อพูดไหม
ครับ เข้าใจครับคือพอดีว่าที่ขอโอกาสเรียนหลวงพ่อนี่เพราะว่า
โอเค
คือ อาจจะขออนุญาตใช้สัญญาเรียนหลวงพ่อนะครับ ผมเริ่มทำพวกนี้ตั้งแต่แรกคือไม่รู้ตัวแล้วครับ แต่ว่ามันเหมือนสุดท้ายเสร็จปุ๊บเนี่ยผมจะไว้แน่นแล้วมันไปที่อรูปเลยหมายถึงว่ามันไม่มีอะไรเลยแต่เมื่อก่อนที่ผมพิจารณาในนั้นนะครับผมพิจารณาไม่เหมือนคนอื่นตรงที่ว่า ครั้งแรกผมก็ไม่รู้ว่านี่คือการพิจารณาแต่ไปเจอหลวงตาเชื้อเนี่ยผมเคยเรียนท่านบอกว่าผมไม่มีนิมิตนะหลวงพ่อ หลวงตาเชื้อเป็นคนแรกที่บอกผมเลยว่าไม่ดีนะ ผมก็เลยบอกอ้าวทำไมหลวงพ่อบอกงั้นท่านบอกไม่เห็นความเสื่อม
ใช่
ผมก็อ้าวตายละแล้วผมก็เลยบอกว่าขอเมตตาหลวงพ่อรื้อให้ผมหน่อยได้ไหมท่านบอกท่านกบไม่ต้องรื้อ ท่านกบบูรณาการเข้าไปอันไหนขาดทำเพิ่มอันไหนมีดีอยู่แล้วพัฒนาต่อไป แต่สิ่งหนึ่งที่ผมมาเห็นแวบตอนหลังที่มันเริ่มเป็นอยู่เรื่อยครับหลวงพ่อก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นอยู่ในสภาวะไหนก็แล้วแต่ ผมรู้ว่าอย่างหนึ่งคือมันไม่คงที่ หมายความว่าต่อให้เราจะแบบไปอยู่แบบคือเมื่อก่อนผมอยู่ประมาณในอวกาศนะครับหลวงพ่อไม่มีเลยครับตอนแรกที่ผมเริ่มเชื่อเรื่องสักกายทิฏฐิว่าไม่มีนะครับแรกสุดเลยนะครับคือ ผมนั่งแล้วหาย แล้วผมนั่งแล้วไม่หายเหมือนคนอื่นนะครับหลวงพ่อผมนั่งแค่แป๊บเดียวปุ๊บหายหมดเลย แต่ปัจจุบันเนี่ยที่ผมเรียนครูบาอาจารย์ผมเนี่ยคือผมหายไม่หมดหลวงพ่อ
ไม่หมดเลย
คือหายคือผมหายหน้า แต่หลังผมไม่หายท่านอาจารย์ก็บอกเฮ้ยดีนะเว้ยผมก็ดีตรงไหนวะตอนหลังผมนึกอ๋อมันทำให้เรามีกายระลึกได้
ใช่ใช่
เพราะถ้าเราไปทั้งหมดมันจะถลำเข้าไป
มันลืมมันหลังมันเข้าไป
เข้าไปลึกจนเราไม่รู้ตัวเลยเพราะผมเคยแบบเข้าไปบางที ผมเป็นคนชอบภาวนาบนรถครับ จะนั่งบนรถเมื่อก่อนผมไม่เข้าใจว่าทำไมชอบอย่างนั้นแต่ผมมารู้จากหลวงตาเชื้อเนี่ยว่าผมไปเริ่มที่ชั้น2ชั้น3มันไปตรงนั้นแล้วเพราะมันโค้งไงครับหลวงพ่อ แต่ว่า ประเด็นของมันที่เป็นหลักๆเลยคือ บางทีเราไม่รู้ว่าเราเข้าภวังค์เราไม่รู้ตัวเลยแล้วผมก็นึกว่าผมว่างอยู่อย่างนั้นแหละแล้วนึกว่าภาวนาด้วยครับแต่ตอนหลังที่มันมารู้ตัวในช่วงที่เป็นโควิดนะครับพอเราใส่อันนี้มากๆอ่ะ ตอนนะครับหลวงพ่อน้ำลายมันยืดครับ ตอนหลังผมถึงรู้ว่าอ๋อเมื่อไหร่น้ำลายยืดคือมึงหลับแล้วล่ะ ถึงแม้จะรู้ตัวอยู่แต่มันหลับ มันไม่ใช่นั่นละ แต่ว่าปัจจุบันที่มันเป็นนะครับ ที่เป็นเลยจริงๆคืออย่างที่ผมเรียนหลวงพ่อครับคือมันเหมือนมันไม่สนใจครับหลวงพ่อ มันจะว่างก็ว่างไม่ว่างก็ช่างมันว่างก็อยู่ไปอยู่ถึงเวลามาปุ๊บสมมติว่าได้ยินเสียงเขาเรียกก็ไปทำงานทำงานเสร็จจากนั่งก็นั่งต่อ ไม่นั่งก็ไม่ทำก็อยู่อย่างนั้นต่อไปอะไรเงี้ยครับ มันเหมือนกับ ทุกอย่างมันผ่านมาผ่านไปไม่ได้จะไปสาระสำคัญอะไรกับมันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับแต่ตอนนึงผมเคยเข้าใจผิดตอนที่เคยคุยกับคุณไก่ว่าที่คุณไก่บอกผมว่ามันทิ้งรู้อะครับเพราะวันนั้นที่ผมเห็นน่ะมันเป็นอาการที่เหมือนเรานั่งไปอย่างเงี้ยครับผมพ่อแล้วอยู่ดีไอ้ขอบที่ผมเป็นเนี่ยมันหาย แต่ผมก็นั่งพิจารณาตกลงหายฉันให้มันหาย หรือว่ามันหายเองวะ เมื่อก่อนยังทวนอยู่แต่จุดนึงก็มันอยู่ดีมันก็เป็นขึ้นมา มันหายไม่หายทั้งมัน
ก็ หลวงพ่อไม่ได้ทำฌานนะแต่ว่าพอ คนเขาพูดหลวงพ่อก็เห็นภาพนะ
ครับ
แต่ ที่เห็นก็คือว่าเวลามันทรงฌานเนี่ย คือ มันเข้าไปในฌาน
ครับ
มันไม่ได้ออกจากฌานเพราะมันกำลังทำฌานมันเข้าไปเลย
ครับ
พอเข้าไปเลยเห็นไหมฌานมันก็ยังเป็นสังขารที่มีความไม่เที่ยงเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา
ครับ
อย่างนี้บางคนพอทำฌานเนี่ยมันก็อย่างน้อยก็คือไม่ทุกข์แหละเพราะว่ามันเข้าไปอยู่ในฌานมันจะทุกข์อะไรใช่ไหม
ครับ
ยิ่งฌานลึกเนี่ยมันไม่รับรู้อะไรอยู่แล้วแต่ฌานมันก็เสื่อมได้เพราะเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ทีนี้พอเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยเอาสมมติว่าพอออกมาจากฌานเนาะ
ครับ
จริงๆมันก็ต้องมีผู้รู้ฌานแล้วคราวนี้
ครับครับ
ใครเป็นคนรู้ก็คนที่ไปทำฌานนั่นแหละรู้เช่นว่าเข้าฌานหนึ่งเป็นยังไงเข้าฌานนี่ตอนนี้มีผู้รู้แล้ว
ครับ
แล้วก็ถ้าไม่รู้ผู้รู้ก็เสร็จอีก
ครับ
เห็นไหมหรือว่าแม้ขณะที่บางครั้งเนี่ยมันอาจจะฌานยังไม่ลึกแต่ความรู้สึกว่า คือจริงๆอ่ะก่อนที่ตัวเราจะหายไปเนี่ย
ครับ
ก่อนที่ตัวผู้ทำฌานจะหายตอนนั้นมันยังมีแหละ
ครับ
มีความนึกความตรึกความตรองอยู่แต่คนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเห็นตัวนี้เพราะมัวแต่รู้แต่อารมณ์ฌาน
ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมจดจ่อแต่อารมณ์ฌานว่างแล้วเริ่มรู้แต่ในใจอ่ะยังพูดยังพากอยู่แต่ไม่เห็นนะ
ครับ ครับ
ไม่เห็นเอาสุดท้ายก็ฌานลึกจนกระทั่งพูดพากก็ดับไปด้วยเนาะ
ครับ
แต่ตอนที่ถอยอ่ะมันก็ต้องมีพูดพากอีกเช่นพูดพากในใจอาจจะ
ครับ
โอ้เมื่อกี้ เข้าฌานลึกมากไม่รับรู้อะไรนี่ตอนนี้
ครับ
มันมีผู้รู้ผู้พากแหละแต่ก็ไม่เห็นอีก
ครับ
เพราะยังจำเรื่องอารมณ์ฌานอยู่
ครับ
เนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่าไม่รอบรู้ในกองสังขาร
ครับคือมันไปส่งออกอยู่
ทีนี้ใช่ถ้าไม่กลับมารู้ไอ้ตัวรู้อ่ะผู้รู้ผู้พากนะ
ครับ
ก็ยังมีตัวตนแต่ถ้ารู้ผู้พูดผู้พากก็มันก็กลายเป็นสิ่งถูกรู้เป็นอารมณ์แล้วก็จะวิมุตติหลุดพ้นได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นสำคัญมากเรื่องโดยเฉพาะเรื่องที่เป็นผู้รู้อะ
ครับ ครับ อืมครับ ครับ
รู้นั่นรู้นี่รู้ไปหมดอะแต่ถ้าไม่รู้ผู้รู้นะมันหลงรู้อะ
ครับ อืม
แล้วยากมากด้วยนะเพราะว่า แค่ให้รู้จัก แค่ให้รู้จักผู้รู้ในเบื้องต้นอะ
ครับ
ยังสอนกันไม่ได้
ครับ
เพราะว่าอวิชชามันบังหมดเลยสอนเท่าไหร่ก็ไม่เข้าใจเรื่องผู้รู้
ครับ
แต่ทีนี้ถ้าเข้าใจแล้วก็เพีย
ครับ
รที่จะให้ย้อนมาที่ผู้รู้บ่อยๆให้ชำนาญเลยรู้อะไรก็รู้ไปเหอะรู้นอกรู้ในแล้วก็
ครับ อืม ย้อนกลับเข้ามา
กลับมานะกลับมาโดยใหม่ๆเหมือนกับว่ามันจงใจเจตนานิด
ครับ ครับ
แต่จงใจเจตนาก็เป็นสิ่งถูกรู้ได้ว่ามันมีการดึงมีการเจตนานะแต่ต่อไปเมื่อชำนาญเนี่ยเหมือนกับว่าไอ้การเจตนาเนี่ยมันหายไป
ครับ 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 ครับ
จึงเหลือแต่เป็นเอง
ขอโอกาสหลวงพ่อนะครับอย่างเมื่อกี้อาการที่ผมเป็นนะครับ กับก่อนที่เราจะคุยมาลึกขนาดนี้นะครับตอนแรกที่มันแวบๆเนี่ย กับตอนหลังที่มันแวบๆเหมือนกันที่มันเป็นสักพักเมื่อกี้ครับ มันเหมือนบางทีตอนแวบช่วงหลังบางทีมันจะเข้ามารู้ที่ฐานต่างๆอย่างเช่นรู้หทัยฐานบ้างหรือว่ารู้อย่างเช่นจักระบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะอย่างผมมันอยู่เฉพาะหน้ามันอยู่จนชินมันจะอยู่ตรงนี้ครับ
ใช่ใช่
อันนั้นเนี่ยก็คือว่าพยายามให้มันรู้ธรรมชาติมากกว่าตรงนี้ถูกไหมครับไม่คือไม่ได้พยายามหรอกคือเราสังเกตไปบ่อยๆเราจะเห็นว่ามันจะมีความแตกต่างระหว่างรู้แบบจงใจแบบ
ใช่ใช่
ต้องกลับมาฐานเพราะมันเคยชินเหมือนเราเอาวัวไปกินหญ้าตรงไหนวัวไปกินตรงนั้นนะครับ
ใช่ มันรู้จัก ก็ไม่ลองเทียบก็ได้ว่าใหม่ๆเนี่ยเราฝึกด้วยการเจตนาจงใจเครียดจะตายไป
ครับ ครับ
แต่ต่อมาก็การจงใจก็จะน้อยลง
ใช่
แต่ก็แล้วก็รู้จักเรื่องการจงใจ
ครับ
เมื่อก่อนจงใจไม่รู้จักรู้จักเนาะคือจงใจแล้วแต่ไม่รู้ว่าจงใจ
ครับ ครับ
แต่พอมาตอนหลังบ่อยๆเหมือนกับว่าเพราะการจงใจเนี่ยมันละเอียดลึกลงมาอีกนะ
ครับครับ
ก็เลยรู้จักว่าเอ๊ะยังจงใจ
ครับ
แต่ตอนพอรู้จักไอ้เรื่องรู้ที่เป็นวิมุตติญาณแล้วเนี่ย
ครับ
มันก็ไม่มีปัญหาแล้วจะจงใจหรือไม่จงใจเพราะทุกอย่างเป็นสังขารเป็นสิ่งถูกรู้หมดเลย
อืม ครับครับ
จะจงใจก็ได้ไม่จงใจก็ได้มันเป็นสิ่งถูกรู้ไปหมดแต่รู้อันโน้นเนี่ยมันได้สักแต่รู้ไปแล้วอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมรู้สักแต่รู้สักแต่รู้
อืม
ก็
เพราะถ้าเหมือนอย่างบางทีเวลาที่เราคุยกับใครที่บอกว่าเราหลงไม่รู้ว่าหลงแต่พอเรารู้ว่าหลงเราหายหลง
หายสิหายในฉับพลันเลย
ครับ
แล้วก็ต่อมาก็หลงอีก
ครับ
เช่นนะสมมติว่ากำลังหลงแล้วก็พอมีคนชี้ปั๊บมันก็หายหลงเนาะ
ครับครับ
พอหายหลงปั๊บมันหลงต่อมันบอกโอ้โหเมื่อกี้ไม่น่าหลงอ้าวนี่
ครับครับมันซ้อนเข้าไป
หลงอีกแล้วใช่ไหม มีตัวเราไปรองรับความหลงว่าเป็นเราเนาะหรือว่าไปเอาตัวเราไปรองรับความไม่หลงว่าเป็นเราเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นเราไปเสวยไปรองรับอ่ะ
ครับ ครับ
ตรงนี้ต้องดูให้ดีว่า ทุกครั้งเวลาทำอะไรก็ตามเวลาเกิดผลขึ้นมา
ครับ
มันจะมีเอาตัวเราไปรองรับเสมอ
ครับ
เช่นทำไม่สำเร็จก็จะเอาตัวเราไปรองรับว่าเราทำไม่สำเร็จ
ครับ
แล้วพอทำสำเร็จมันก็จะ
รับว่าเราสำเร็จ
มีตัวเราไปรองรับว่าเราสำเร็จ
ครับ ครับ
ตรงนี้ให้รู้ทันไม่ต้องทำอะไรคือ
ครับ
ภาคปฏิบัติเนี่ยมันจะหลงแบบไหนก็ไม่เป็นไรเพียงแต่รู้มัน
ครับ
รู้ไอ้ตัวที่มันไปรองรับว่าเป็นเราเป็นเราเราสำเร็จอะแค่รู้
ครับ คือมันจะเห็นหน้าสักแป๊บหนึ่งแล้วมันก็เลิกไป
ใช่ไม่ต้องห้ามไม่ต้องไปเพราะว่าถ้ามีการห้ามมีการแทรกแซงมันก็มีตัวเราตัวใหม่ขึ้นมาอีก
ครับ ครับ
เอาเป็นว่ารับรู้มันเรียนรู้มัน
อืม ครับ
มันไปรองรับก็รู้มันไม่ไปรองรับก็รู้คือรู้อย่างนี้ไอ้ตรงนี้ก็เรียกว่ารู้ที่มัน
ครับ
เป็นรู้ที่ไม่ปรุงแต่ง
อืม
เป็นระดับนึงไป
ครับ
เนี่ยก็จริงๆก็เพียรตัววันนี้ที่คุยกันรู้สึกมันต่อยอดในทางปัญญาก็เรียกว่าไปเพียรแต่พอพูดไปเพียรปั๊บมันก็จะมีตัวเราไปเพียร
ครับ หายไปครับ
ต้องรู้ทัน
ครับ
คือพูดอะไรไม่ได้เลยพอพูดปั๊บมันจะเอาตัวเราไปทำหมดเลยให้รู้
ครับ ครับ
เช่นสมมติว่าอันนี้ในพูดให้ฟังสมมติว่าเอา เมื่อเข้าใจแล้วนะ ต่อไปต้องขยันนะไปทำ
ครับ
คนทั่วไปก็เข้าใจผิดนึกว่ามีเรา
ครับ
แล้วเราก็ไปขยันอันนี้ก็เข้าใจผิดนะเป็นมิจฉาทิฏฐิ
ครับ ครับ
ก็หมายความว่ารู้ในทันปัจจุบันเลยถ้ามันหลงไปว่าเราจะไปเพียรรู้ทัน
ครับ ครับ
แล้วก็จบ
ครับ
แล้วส่วนที่เหลือก็ยังเดินยังนั่งเหมือนเดิมแต่เข้าใจถูกแล้วว่าไอ้ที่เดินที่นั่งเนี่ยมันไม่เป็นเราแล้ว
ครับ
ไอ้ที่คิดไอ้ที่อุบายต่างๆเนี่ยเห็นมันรู้มันแล้วก็เข้าใจถูกด้วยปัญญาว่ามันไม่เป็นเรา
ครับ
ไม่งั้นเนี่ยเป็นเราไปทำ
ครับ
พอเราไปทำเสร็จแล้วเอาเรามาส่งการบ้านอีก คือเห็นผิดตลอดสายอ่ะ
ครับครับครับ
ทีนี้ถ้าเห็นถูกก็คือเห็นถูกต้องว่าทุกอย่างมันมีอะไรไม่มีอะไรเป็นเราเลยมีแต่สิ่งปรุงแต่ง
ครับ ครับ
เนาะสิ่งปรุงแต่งที่ปรากฏมีการเคลื่อนไหวมีการกระดุกกระดิกปรุงแต่งหมด แต่ธรรมชาติที่เป็นวิสังขารไม่ปรุงแต่งมันอีกสิ่งหนึ่ง
ครับ
ซึ่งตรงข้ามกับสิ่งที่ปรุงแต่ง
ครับ
ก็เห็นภาพแค่นี้
ครับ
ก็จะง่ายแหละ
ครับ